รถใหม่ก็ยังไม่จบ คิดว่า
Jaecoo 6 EV
หล่อแบบนี้จบแล้วใช่ไหม แต่เจ้าของบอกเลยว่าเขาโค้งยังโคลง ต้องคอยชะลอ ถนนขรุขระครอบครัวบ่นว่านั่งไม่สบาย พอจะลุยจริง ความมั่นใจยังไม่เต็มร้อย เราเลยจัดอัปเกรด ครบสูตรให้ตรงจุด
ล้อ Ori Wheels
Chapter MVP 01 V Black 18คูณ8.5 ET 35 แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ดีไซน์พรีเมียม ยาง Toyo Open Country AT 3 235/60 R 18 ดอก AT แท้ เงียบนุ่มนึกผ่านมาตรฐาน 3 TMSF
โช้ค Profender Fit Z พร้อมลูกหมากกันโคลง Profender ตรงรุ่น EV ปรับได้ 16 ระดับ เลือกนุ่มหรือหนึบได้เอง ผลลัพธ์คือหล่อขึ้น หนึบขึ้น EV ก็ลุยได้จริง พร้อมทุกเส้นทาง อยากให้Jaecoo 6 EV ของคุณ จบครบสูตรแบบนี้ มาที่
Portanapat2010
สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดและรังสิตลำลูกกาคลองสี่ รถใหม่ก็ต้องจบที่นี่ จบครบในครั้งเดียว